การประเมินสถานศึกษา ตามข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน โรงเรียนบ้านดงป่าหวาย อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด เก้า สอง หก สาม ศูนย์ สำหรับนักเรียนประเภทไปกลับ Sandbox Safety Zone in School ด้านกายภาพ หนึ่ง โรงเรียนมีพื้นที่ อาคารสนับสนุน การบริการ เป็นไปตามกระทรวงสาธารณสุข และมีคลินิกพื้นที่ฟรีโซน โดยทางโรงเรียนจะมีพื้นที่บริเวณ โรงประชุม ใต้ถุนอาคารเรียนสองชั้น ศาลา และบริเวณลานโล่งๆต่างๆ เป็นต้น สอง มีพื้นที่อาคารเพื่อจัดการเรียนการสอน และพื้นที่โควิดฟรีโซน โรงเรียนได้มีการจัดห้องเรียนเว้นระยะห่างโต๊ะ จัดทำผังห้องเรียนเพื่อลดการทำกิจกรรมกลุ่ม โดยมีการทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์อยู่เสมอ ด้านการมีส่วนร่วม มีการจัดประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีสี่ฝ่าย และมติให้ความเห็นชอบร่วมกันในการเปิดภาคเรียนในรูปแบบ On Hand On Demand และออนไลน์ โดยมีการจัดพื้นที่การเรียนการสอนในรูปแบบ Sandbox Safety Zone in School ตลอดปีการศึกษา จัดทำการสำรวจผู้ปกครองในการเปิดเรียนแบบ On Hand On Demand และออนไลน์ โดยทางโรงเรียนมอบหมายให้ครูประจำชั้นเป็นผู้สอบถาม ผ่านการติดต่อสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์ และนำผลมาสรุป ด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติ หนึ่ง โรงเรียนได้ผ่านการประเมินความพร้อม ผ่านไทย Stop COVID Plus หรือ ที เอส ซี Plus และมีการติดตามผ่านโมโควิด สอง มีการจัดสถานที่แยกกักตัวของโรงเรียน School Isolation รวมทั้งมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ และร่วมมือกับสถานพยาบาลเครือข่าย ในพื้นที่ที่ดูแลอย่างใกล้ชิด สาม มีการติดตามควบคุมดูแล การเดินทางระหว่างบ้านกับโรงเรียน โดยมีการขอความร่วมมือผู้ประกอบการรถรับส่ง ในการป้องกันการแพร่ระบาด สี่ มีการจัดพื้นที่ในการคัดกรอง Screening Zone มีจุดรับส่งของบริเวณศาลาหน้าโรงเรียน โดยผู้ที่จะเข้ามาโรงเรียนจะต้องผ่านจุดคัดกรองทุกครั้ง ห้า โรงเรียนจัดทำแผนรับการติดตามประเมินความพร้อม โดยร่วมทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาลดอยหล่อ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านห้วยเปายง ทั้งช่วงก่อนและระหว่างดำเนินการ ด้านนักเรียน ครู และบุคลากร หนึ่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านดงป่าหวาย ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดส โดยคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสาม ส่วนนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี จำนวน ยี่สิบห้า คน ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว หก คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่ สอง ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดหา และขอสนับสนุนชุดตรวจคัดกรอง เอ ที เค เพื่อใช้ในการตรวจคัดกรองในวันแรกของการเปิดภาคเรียน สาม มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบ Small Bubble มีการจัดห้องให้แก่นักเรียนอยู่ประจำห้อง โดยให้ครูประจำวิชาเข้าไปสอน เพื่อลดการเดินทางของนักเรียน และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่ม สี่ ทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งในรูปแบบ On Hand On Demand และออนไลน์ ห้า นักเรียน ครู และบุคลากร มีการประเมินไทยเซฟไทย หรือ ที เอส ซี Plus อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ก่อนเปิดภาคเรียน หก มีการจัดตารางสำหรับการสุ่มตรวจ เอ ที เค นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาเป็นระยะ เพื่อเฝ้าระวังตามเกณฑ์จำแนก ตามเขตพื้นที่การระบาด เจ็ด มีการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัด โดยให้ยึดข้อปฏิบัติ ห้า ข้อคือ ดี เอ็ม เอช ที ที แปด ปฏิบัติตามนโยบายและแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด เก้า ผ่านการประเมินไทยสต็อปโควิด พลัส หรือ ที เอส ซี Plus